หก ห้า สี่ สาม สอง นะครับทีนี้พี่น้องประชาชนของท่านนะครับได้มีการตั้งโชว์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรารักษาพื้นที่นะครับที่เราได้ให้อยู่ขยับนะครับเดี๋ยวให้ให้น้องๆช่วยกันกางจอก่อนนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่สำคัญมากนะครับที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบจำนวนสิทธิ์นะครับ
ว่า แปดสิบแปด ปีน้อยไปไหม มันก็อาจจะบอกว่าเปรียบเทียบการต่อสู้ในหลายประเทศก็อาจจะน้อยบ้าง แต่ถามว่าน้อยไหม ผมว่ามันไม่น้อยแล้วนะ คือถ้านับในเจเนอเรชันของคน แล้วดูเหตุการณ์ต่างๆที่สังคมไทยผ่านเนี่ย ผมว่าถ้าใช้สำนวนตรงๆคือ แปดสิบแปด ปีเนี่ยสังคมไทยรู้ร้อนรู้หนาวพอสมควร แล้วเรียนรู้ด้วยเหตุด้วยผลพอสมควร
ราษฎรทั้งหลาย พึงรู้ไว้เถิดว่าประเทศของเรานี้ เป็นของราษฎร ราษฎรทั้งหลาย พึงรู้ไว้เถิดว่า ประเทศของเรานี้เป็นของราษฎร ราษฎรทั้งหลาย พึงรู้ไว้เถิดว่า ประเทศของเรานี้ เป็นของราษฎร
สาตุสาสาเวทนาดีแต่บ้านเมืองบ่หุ่งเหืองหุ่งแต่อย่างตีตั้งหวัง ผ่านมาเป็นปอแปดสิบแปดปีตีคณะราษฎรได้ตั้งหวังฮือมีประชาธิปไตย ปราศจากการกดขี่สูบเลือดสูบเนื้อประชาชน กำจัดเห็บเหลือบไหลที่เกาะกินความเป็นคน ผ่านมาเป็นปอแปดสิบแปดปี ประชาธิปไตยก็ลุ่มลุ่มดอนดอนประเทศที่ว่าเป็นของประชาชน มันยังบ่ใจของประชาชนแท้ๆ
เพราะว่ายังไงเนี่ยสิ่งที่สำคัญจริงคือคุณหมุนนาฬิกากลับไปหลัง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ไม่ได้อีกแล้ว ครับผม ก็ แปดสิบแปด ปีประชาธิปไตยไทยสอนอะไรเราบ้าง จริงๆมันก็สอนหลายอย่างไม่ว่าบางคนจะบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์จะไม่ว่าคุณจะพูดว่ามันชิงสุกก่อนหามเป็นอะไรก็แล้วแล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เราพูดไม่ได้เลยคือ มันไม่มีทางย้อนกลับไปมาไปไปไปอีกแล้วไม่ว่าเหตุการณ์วันนั้นจะเกิดจากกลุ่มคนเพียงกลุ่มเดียว ความเห็นของคนส่วนใหญ่แต่ก็คงไม่มีใครกล้าพูดว่าจะย้อนเวลากลับไปหลังก่อนเหตุการณ์นั้นได้อีกแต่สิ่งใจไปที่ว่าไทยเราก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาแล้วก็มีการช่วงชิงอำนาจของนิยามหลายๆอย่างนิยามของประชาธิปไตยของทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างก็พยายามดึงไปในทางตัวเองเราก็ต้องมาดูกันว่า สรุปแล้วเนี่ยคือยังไงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ แม้แต่ฝ่ายที่ดูจะไม่ชอบประชาธิปไตยที่สุดก็ยังไม่กล้าบอกว่าประชาธิปไตยมันไม่ดียังไงเพียงแต่พยายามจะบอกว่าประชาธิปไตยเนี่ย มันต้องเป็นแบบของเขาเอง แต่ เขาไม่สามารถหมุนปฏิหมุนเวลากลับไปบอกว่าประชาธิปไตยมันไม่ดีได้ต่อไปแล้วนี่คือสิ่งที่น่าสนใจว่า ซึ่งอาจจะเป็นไม่รู้เป็นข้อดีหรือข้อเสียเพราะว่ามันทำให้ ทุกวันนี้เรางงหมดแล้วว่ามันคืออะไรกันแน่
ที่นี่คือสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นสถานที่ที่ มีความสำคัญในด้าน ประชาธิปไตยมากนะครับ เพราะว่า จังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้นได้มีการตั้งชื่อนะครับ สะพานนี้ ถึงสามฝ่ายนะครับ แต่ก็ไม่ได้รับรองนะครับ มารับรองด้วย จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ เพื่อที่จะให้ประเทศไทยของเรานะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยนะครับ
เป็นหลักใหญ่ๆ ที่คณะราษฎรวางไว้มีอยู่ว่าหนึ่ง จะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลายเช่นเอกราชในทางการเมือง ในทางศาลในทางเศรษฐกิจและอื่นๆ ของประเทศไว้ให้มั่นคงสอง จะต้องรักษาความปลอดภัยภายในประเทศประเทศ ให้มีการประทุษร้ายต่อกัน ลดน้อยลงให้มาก สาม จะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลใหม่จะหางานให้ราษฎรทุกคนทำ และวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติไม่ปล่อยให้ ราษฎรอดอยาก สี่ จะต้องให้ราษฎรมีสิทธิเสมอกัน ห้า จะต้องให้ราษฎรได้มีเสรีภาพมีความเป็นอิสรภาพ เมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลักสี่ประการดังกล่าวข้างต้น หก จะต้องให้การศึกษาเต็มที่แก่ราษฎร
สำหรับปรากฏการณ์ของคณะราษฎรที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นจากความแร้นแค้นเกิดขึ้นจากความลำบากยากเข็ญ นะครับไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับเกิดจากภาวะเศรษฐกิจที่ ย่ำแย่ในสมัยนั้นนะครับเกิดจากการ จัดเก็บภาษีที่ไม่เป็นธรรมเกิดจากการประชาชนชาวบ้านโดนกดกดขี่ข่มเหงนะครับ จึงทำให้เกิดคณะราษฎรขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่คณะราษฎรได้ทำขึ้นมาทำให้เรามีสิ่งหนึ่งที่มีอาวุธเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือปากกา
อืม
นะครับ
อืม ปากกานะครับอ่า
สิ่งที่ทำให้คณะราษฎรทำให้พวกเราวันนี้ ก็คือการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ทางด้านการเมืองเราไม่ต้องใช้อาวุธ ต่อสู้ประหัตประหารกันอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองสามารถใช้ปากกาและเส้นตรงสองเส้นขีดตัดกัน แค่นั้นนะครับเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงกัน
อย่างคนที่ชื่อว่าอนุนามสนธิเนี่ยนะฮะเขา บอกไว้นะครับว่าในวันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยกำลังทำงานอยู่ที่ร้านขายยาอยู่ฮะรู้ข่าวปุ๊บรีบวิ่งไปเลยครับแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการแจกจ่ายนะครับอ่านคำแถลง คำแถลงการของคณะราษฎรนี่แหละครับถ้าเรามองเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยนะฮะเราจะเห็นคนที่เข้ามามีส่วนร่วมใน บริเวณราชดำเนินเนี่ยนะครับเราจะเห็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดออกไปที่เป็นผู้รับการสื่อสารจาก รัฐบาลนะครับคณะราษฎรอยู่นี่ นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือคุณสวัสดิ์คำประกอบนะครับเป็นอดีตสสของจังหวัด นครสวรรค์นะครับก็พูดถึงว่าการปฏิวัติครั้งนั้นเนี่ยมีคนมาร่วมเนี่ยนะครับ เหยียบหมื่นคนเลยนะครับแล้วก็ ฟังดูนะครับมีความยิ่งใหญ่น่าตื่นเต้นนะครับ คุณสวัสดิ์คำประกอบเนี่ยนะครับได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็ได้บันทึกเป็นจดหมายเหตุของจังหวัดนครสวรรค์ไว้
เราต้องการจัดระเบียบของสื่อเนี่ยให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนท่านจะมาทำกิจกรรม เอ่อใดๆเนี่ย เป็นเรื่องที่ทางพนักงานสอบสวนเขาจะพิจารณานะครับท่านครับนำเรียนอย่างนี้นะครับ
คือคือนี้ผมเรียนถามท่านว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นการผิดกฎหมายท่านก็บอกมาเลยหนึ่งสองสามสี่นะไม่ใช่แล้วท่าน ท่านเห็นเห็นเห็นใครกำลังจะกระทำผิด ท่านก็เตือนเขาไม่ใช่เหมือนจราจรที่ไปดักอยู่ใต้สะพานลอยพอเลี้ยวปั๊บจับปุ๊บแต่ก็ก็ก็เตือนก่อนว่าอย่างนี้ทำไม่ได้ถ้ายังทำยังฝ่าฝืนก็ผิด นะฮะแต่ถ้าท่านไม่บอกว่าไปลองทำดูแล้วกันถ้าผิดก็โดนจับมันมันก็คงไม่ใช่อ่ะท่าน ตอนฉุกเฉินกัน อย่างนี้จะโดนจับไหมเนี่ย ทำทำกิจกรรมด้วยการหายใจต่อต้านพรกฉุกเฉินหายใจหายใจแรงๆกัน ขออนุญาตนะพี่นักข่าวมีบัตรเนี่ยนะ
ความเห็นส่วนตัวมันเป็น ปรากฏการณ์การ การโต้กลับความไม่พอใจของคนอีกรุ่นหนึ่ง เรา ผมเชื่อว่าผมไม่ได้เราไม่ได้เกิดมาในยุคที่เศรษฐกิจมันดีเราเกิดมาในยุคที่เศรษฐกิจมันต่ำมันมันมันเรื่อยๆจนถึงจุดที่ เราไม่รู้ว่าอนาคตของเราของประเทศนี้จะเป็นยังไงยิ่งสถานการณ์โควิดยิ่งทำให้คนยิ่งไม่ไม่รู้ว่า คนที่เรียนจบมาคนจะทำอะไรเขาจะมีงานไหมเขาจะอะไรแล้วเขาก็รู้สึกว่า ผู้กุมอำนาจอยู่ทุกวันนี้ที่กุมมานานแล้วเนี่ยอย่างน้อยไม่ได้ทำให้อะไรดีดีขึ้นเขากำลังต้องการจุดเปลี่ยนกัน อีกครั้งซึ่งสัญลักษณ์ ของการจุดเปลี่ยนที่สำคัญของประเทศไทยก็คือปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าที่ผ่านที่ที่เคยผ่านมาเป็นจุดเปลี่ยนซึ่งเขาก็คือชูสัญลักษณ์ขึ้นมาเป็นการใช้ซิมโบลซะมากกว่าที่จะเป็นปรากฏการณ์มันต้องการอีเวนต์บางอย่างที่จะแสดง พลังของ ความไม่พอใจต่อ สิ่งที่เป็นอยู่ในสังคมไทยครับก็เลย แต่ที่มันออกมาทั่วประเทศได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่า คุณ ของที่มันอยู่ใต้พรมอ่ะมันเริ่ม คานเนี่ยดอกมันเริ่มไม่ไม่อยู่ข้างใต้แล้วมันเริ่มพลิกพรมขึ้นมา แสดงออกอะไรหลายๆอย่าง
ผมวันนี้อยากเห็นผู้นำในไทย หรือสยามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความเห็นร่วมกันได้ไหมครับเพราะประชาธิปไตยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญของสยามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อที่ เราจะได้ไม่ต้องมาจัด สองสี่เจ็ดห้า กันอีก